สวัสดีครับ ได้ยินเสียงของผมชัดไหมครับ ตอนนี้ผมมาท่องเที่ยวที่วัดอัปสรสวรรค์เขตภาษีเจริญกรุงเทพนะ โดยใช้ไมค์ตัวนี้ครับ ไมค์ติดปกเสื้อ สำหรับท่านที่ใช้มือถือ Samsung Oppo Vivo เนี่ยจะมีแจ็คเสียบโทรศัพท์ใช่ไหมครับ สามจุดห้า ซึ่งต้องใช้รุ่นนี้นะ ถึงจะเสียงเข้านะ บางคนไปใช้ Type C เนี่ยเสียงมันไม่เข้า ผมก็เลยมีรุ่นนี้มาแนะนำซึ่งไม่ใช่ไร้สายนะ มีสาย แต่มันเหมาะกับการเดินทางที่ใช้ในการเซลฟี่ธรรมดาอย่างนี้นะฮะ แล้วก็เดินถ่ายรูปทั่วไปนะซึ่งผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่เป็นประจำเลยใช้บ่อยกว่ารุ่นไร้สายด้วย เพราะว่ามันสะดวกดีไม่ต้องชาร์จแบต คือเสียบกับโทรศัพท์ได้เลยนะ เป็นรุ่นนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับ นะเป็น type แบบนี้นะครับ สักหัวเสียบ สามจุดห้า ซึ่งจะเหมาะกับมือถือ พวก Oppo Vivo Samsung พวกนี้นะ สามารถเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย ซึ่งผมก็ใช้รุ่นนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับ เสียงก็ชัดเจนใช่ไหมครับ ท่านที่ฟังอยู่เนี่ยเสียงชัดเจนไหมฮะ เดี๋ยวผมพาชมวัดนะครับ แล้วลองฟังเสียงดูนะครับว่ามันชัดเจนแค่ไหนครับ ตรงนี้เป็นอุโบสถวัดอัปสรสวรรค์เขตภาษีเจริญกรุงเทพนะ ด้านในนี้จะมีพระประธานจำนวนมากเลยนะครับ พระประธานถึง ยี่สิบแปด องค์ด้วยกันนะ เป็นพระประธานในอดีตนะครับ แล้วก็ เป็นพระประธานในอดีต ยี่สิบสี่ องค์ แล้วก็เป็นพระประธานเป็นอดีตพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ สี่ พระองค์ รวมเป็น ยี่สิบแปด พระองค์ครับ ครับผมก็พาชมในอุโบสถของวัดอัปสรสวรรค์นะครับ ซึ่งมีพระประธาน ถึง ยี่สิบแปด องค์ด้วยกัน น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะครับ ที่ เคยท่องเที่ยวมาผมก็เห็นที่นี่เยอะสุดแล้ว เสียงชัดเจนดีใช่ไหมครับ ผมใช้รุ่นนี้นะ เหมาะกับโทรศัพท์มือถือ Samsung Oppo Vivo พวกนี้นะฮะ หัวเสียบ สามจุดห้า นะ ถ้าเกิดว่าท่าน อชอบนะครับ ลองซื้อมาใช้ดูนะครับ นี่ฮะ รุ่นนี้ฮะ ราคาไม่ถึง หนึ่งร้อย บาทนะ เนี่ยผมซื้อมาตุนไว้เลย บางทีมันอาจจะหายไง ราคาไม่แพง หนึ่งร้อย บาทมีทอนนะครับ สามารถกดซื้อได้ที่ตะกร้านะครับ